พ่อคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> ใช้บทมือตีเด้อ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
EP นี้เป็น EP ที่330ค่ะ330แล้วค่ะพี่น้อง
แค่ตอกเทละเส้นเนี่ย
330ได้จากเส้นแล้วพ่อใช้เวลาเท่าไหร่ตอกเส้นนึงอะ
เห็นแล้ว
จับเวลา10 นาทีที่พ่อ นี่
10 นาทีก็
ฮะนี่ค่ะพี่น้องนี่ ใช้เวลาเป็น10 นาทีพ้นได้ค่ะนี่ค่ะ ใช้เวลาเป็น10 นาทีเลยค่ะแต่ละเส้นเลยค่ะ ทานยากอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้า
อย่างนั้นได้ยัง
ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ
ไอ้พวก ย่างเลย
ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ คุณพ่อกำลังสานกำลังจักตอกยั่งค่ะพี่น้อง หนึ่งเส้น ใช้เวลาประมาณ10 นาทีค่ะ เราก็จะจักเบิดมือละมือนี่ก็ได้ กุมพันก็ยีไทยเบิดมือคือกัน จำแจ้วน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง จำแจ้วปลากับบักเกษตรแก่แซ่บแซ่บค่ะ กุมพันก็ยี่ได้กินข้าว ยากหลายค่ะ
อืม
ใครเลยนะมาถอดได้ไง
มะเขือเทศแก่ค่ะที่เป็น มันๆค่ะพี่น้อง มันๆแซ่บๆ
แห้งพอเลย แห้งกันสิ
มันแซ่บ
กินน้อยฮัดน้อยแห้งสิ
กินนอดน้อยแก่น่ะ ช่องภูมิพันธ์ตุลากันนะคะกำลังถ่ายทำเกี่ยวกับ การเหลาตอกค่ะจักตอกค่ะ เรายากกว่าพ่อ
ยากแล้วสุดจะได้แต่ละเส้น
ใช้เวลา9 นาที
เอาด้านไม้เนี่ยนะมันหลุดไปอย่างมุ พอดีแล้วมันนี่ละ หลุดมือหยิบตีนได้เลย
ก็ EP นี้เป็น EP ที่เท่าไหร่คะ
ประมาณ30
เท่าไหร่ก็
ประมาณ30
330พ่อจำแม่นเลยค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการฝึกสมองคุณพ่อค่ะ
สมอง
ฝึกความจำ 330แล้วค่ะ ถ่ายทำตั้งแต่ปี 2566 ค่ะ ได้ปีนึงแล้วค่ะ เรื่อง จักสานตะกร้าค่ะ ได้ 330 EP ตั้งแต่ เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช 2566 ค่ะ 1 ปีกับอีก 1 เดือนค่ะ จำแจ่วกับปลากระเฉดด้วยค่ะพี่น้อง แซ่บหลาย เราเส้นนึงก็ใช้เวลาประมาณ10 นาทีแล้วค่ะพี่น้องเนี่ย ใช้เวลานานมากเลยค่ะ แต่ว่า ตอกสานน่ะใช้เวลาหลายกว่านี้ด้วยค่ะ ตอกสานได้เวลา12 นาทีต่อเส้น
ก็ยาวเนาะ ก็ยาวทุกที่เราเรียก
นั่นแหละ
สุด
ตอกย่าง
ตอกย่างสามป้องเราดู
EP นี้ก็330นะคะ เป็น EP ที่330แล้วค่ะ ช่องภูมิพันธ์ตุลากันค่ะ
นั่งเรานั่ง นับนี่
นับด้วยพ่อ พ่อมีความสุขไหมพ่อได้เราตอก
เออสุขละ
สุขใดไหนเล่าเท่ากับการจักตอกแล้วพ่อ เสร็จแล้วค่ะ นับด้วยค่ะพี่น้องนับนับนับ
<laughs>
1 2 3 4 5 6 7 8 9ได้9เส้นแล้วค่ะนี่ค่ะ
เนี่ย
9เส้น10เส้นแล้วค่ะ พ่อกระตาหน่วยหนึ่งใส่จากเส้น
20
20
22เส้น
โอ้อีก12เส้นแล้วค่ะพี่น้องค่อยยี่ได้สารกระตาหน่วยหนึ่งค่ะเนี่ย สวยงามมากเลยค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะพ่อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก่อนค่ะเราขูดต่อก่อน ถ้าพ่อได้เหลาตอกพ่อก็จะอารมณ์ดีค่ะ มีการมีงานทำ
ฟ้องว่าขามย้ายไปเลยครับมันกินจะคำเลย
ครับ
เนาะ นี่มันก็ตุดไอ้หนูนะ เฮ้ย
นั่นล่ะแดงกว่าแดงๆ
ครับ พ่ออยากกินมะขาม เดี๋ยวหนูไปเอามาให้ค่ะ
ส้มด้วย
ขนาดกูนี่ ตามที่คนเลย
พ่อจะเอากระปุก
เอาช่วยช่วย ตามสิครับ
หมดแล้วล่ะพ่อ หมดแล้ว
เบิดดี
จ้ะอ่ะ
เห็นจะป้องเป้าที่นะ เอ๊ะ
เดี๋ยวหนูไปซื้อมาให้อีกหนูไปตลาดก่อน พ่อกินนี่ก่อน
เรื่องเอาป้องน้อยแต่
เอาป้องซ้ำใดมันมีขายซ้ำนั่นเนาะ
มันป้องใหญ่ต้องหมู
ต้องไปซื้อ ร้านอื่น
ซื้อไปบุ
พักเบรกค่ะ พักเบรกกินส้มก่อน
น้อยๆเป็นไหน
<laughs> เอาอีกบ่พ่อ
ถ้าไม่ต้องไปลำเลียงเป็นที่นี้
พ่อเอาอีกบ่ค่ะ
ว่าบ่สวยเราสวยนะ
พ่อเอาอีกบ่ค่ะ
เพราะการกิน
ข้านกิน <laughs> นี่แหละพ่อคุ้มพัน
น้อยๆ
นี่ตาไปกอดรหัสกันอันนั้น
ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ
ขอบคุณ FC จ้ะ
พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พ่อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ